สวัสดีจ้าพี่น้อง มากิน ตำบักหุ่งนำกันจ้า
สวัสดีครับ มา
ลวกเส้น
ลวกเส้น ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว ใส่กับตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดพี่น้อง แปลว่าตำเอง อืม แซ่บ ผักก็บ่มีหรอก มีกะหล่ำหัวเดียว อืม แซ่บมาก บักหุ่งเหิม
อืม หุ่งเหี่ยว แม่นบักหุ่งเหิมได้ไหมบักหุ่งเหี่ยว
บักหุ่งเหี่ยว
แซ่บคือเก่าล่ะเนาะ
ดีตัวยำได้ อืม แซ่บ มีใบกระเทียมใส่ใบกระเทียมนำยังแซ่บแม่
พ่อทานตะวันเจ้ามันนั่น ติดแล้วบ่
นี่บ่ บ่งาม มันติดแล้ว
มันติดแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่สิ เดี๋ยวแม่สิเอาฝุ่นไปใส่
ใส่ต้นบักหุ่งให้นำเนาะ
เห็นบ่ของข่อยติดแล้วของข่อยยังงาม
อืม มันดินแก่นแหม
อือเอาฝุ่นใส่มันเอา
นี่ล่ะพี่น้อง อยู่บ้านเจ้าของอยากกินหยังก็กิน มีบักหุ่งก็หาบักหุ่งมาตำ
คือจะเราบ่มีต้น
หึ
มีอยู่ปลูกอยู่มันนั่นตาย ปลูกหยังก็บ่ได้กิน เป็นคนมือร้อน แม่ตาหน่อยนี่ย่าเนี่ย แต่เอาไปเสียบไว้ซื่อซื่อก็ขึ้น แม่เป็นคนมือร้อน ปลูกหยังบ่ค่อยได้กิน
ตาหน่อยปลูกบักม่วงปลูกต้นไม้ใหญ่อยู่ บักม่วงตาหน่อยปลูกได้กินหมากทุกต้นเด้อ
ว่าปลูกผักบ่ค่อยได้กิน
ค่อยๆปลูกไป ต้นไม้ก็แพงเด้พี่น้อง
โอ้แพง แบบดินยาวๆ
อืม อืมเป็นอันนี้แซ่บวะ
อืม ไทยกับกระเทียมเจียวนะ
อืม ไม่แน่นอน
เพิ่นไปเล่นนำเอื้อย อืม ข้อยว่าไปไปอาบน้ำนอนข้อยว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นว่าจั่งใดรู้บ่
อืม
บ๊ายบายเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบ่มานำข้อย เพิ่นนั่งเฝ้าลุงไหลอยู่ อั่น ใต้เตียงแหม
เริ่มรู้จักความเริ่มนั่น เริ่มเล่น
ห่าลางเที่ย ห่าลางเที่ยก็ตาเหลือโตนเดะ เล่นผู้เดียว เนาะ
อืม เห็นบ่มื้อเช้า เข้าไปในห้อง เพิ่นสิอายข้อยพร้อมเด้อ เอาผ้าห่มให้ตุ๊กตาแหม
อืม
เออเฮ้ยเนี่ยเฮ็ดหยังลูกว่าหัวเราะ <laughs> อายนะ
กำลังรู้จักเล่น กดกล้องอยู่บ่ล่ะ
หึ
อั่น เดี๋ยวนี้ผู้ใดแก้ผ้าให้บ่ได้เดะ อยากอาย
เริ่มใหญ่ไป
มื้อเช้านี้นั่งเบิ่งลูก โอ้ ตาเหลือโตน เล่นอยู่ผู้เดียว เว้าผู้เดียว
อืม แซ่บเสยว่ะ
ย้าน ห่าลางเที่ยก็อยากให้ลูกมีหมู่เล่น เล่นผู้เดียวเว้าผู้เดียวก็มีคน แต่ว่าเด็กน้อยเนาะ เขาก็จินตนาการของเขา
อืม ถ้ามีหมู่รุ่นเดียวกันเพิ่นก็สิได้เล่นได้รู้จักอันนั้นนะ
นี่เพิ่นก็นั่งเล่น
เล่นกับพ่อกับแม่ก็ส่ำนั้นนะ
เล่นขวดแป้งแหม เพิ่นก็เอิ้นน้องอยู่ในหั้นน่ะ น้องอยู่ในขวดแป้งแหมพี่น้อง อืมเส้นนี้แซ่บเว้ย
เป็นก๋วยเตี๋ยว
อืมเราต้องซื้อมาติดบ้านแล้ว เบิดแล้ว เหลือแต่เส้นใหญ่ ลวกส่ำนี้แล้วเนาะพอดีอะพ่อ ลวก
กระเทียมเจียวแพ้ว่าเจียวไว้พี่น้อง เจียวเอง เจียวไว้ เพราะว่า ตาหน่อยเป็นคนมักกินกระเทียมเจียวกับหอมเจียวจั่งซี้นะ
เราเจียวไว้อะ เราปิดฝาไว้ กรอบคือเก่า บ่หยาบเดะกรอบคือเก่าว่าแต่เราเจียวให้มันได้ที่น่ะเห็นบ่ได้ยินเสียง กรอบคือเก่าพี่น้องแต่ว่าปิดฝาไว้
แซ่บเสยป่ะ
โอ้ยหาแนวมาแก้เผ็ดก่อน
นั่นเด็กกล้วย แซ่บเสยพี่น้อง
กล้วยก็ดำดำ
แลกตำน้ำพริกกะปิกินบ่
พริกกะปิอีกอะ
คิดอยากแล้ว
อืมมื้อนี้วันพระบ่
อืม
ได้ไปซื้อดอกไม้เด้
อืม ใส่กระเทียมเจียวแซ่บเลยตำหุ่ง โอ้ย พวกเส้นที่มันติดมันนี่นะ
เดี๋ยวตาหน่อย สิไปธุระ ว่าสิไปแต่มื้อเช้านั่นล่ะเพิ่นบ่ทันได้แล้ว
เออ
วิ่งรถพอชั่วโมงบ่ บ่พอดอกมั้ง
บ่พอแล้วไปกลับ
ชั่วโมงหนึ่งน่ะ
อืมสองชั่วโมงนั่นล่ะ
บ่กล้าลงอีกติ
อืม ไปส่งเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็สินั่งเว้ากันเว้าหยังแล้วเนาะ
อืม หาของฟงของฝากหมู่นั่นแหละ
อืม ข้าวจ้ำแซ่บๆ
อืม แซ่บ อีหลีเด้อ
เอาปลาทูเค็มบ่
บ่
จ้ำน้ำมันแหมแซ่บๆ
กินข้าวกับตำบักหุ่ง
ปั้นแน่นๆ
คอนเทนต์มื้อเนี่ยเออหยัง
ไร้สาระ <laughs> มือ
ใช้ชีวิตง่ายๆ อย่าไปฟุ่มเฟือย มีหยังก็เฮ็ดกินพี่น้อง
ช่วยบ่ได้แล้ว ภาระก็มี ลูก สองคนพู้น พู้น ลูกใหญ่ นี่ลูกน้อย <laughs>
กูงานไม่ค่อยกิน ต้องไปจับใส่ปากอืมกิน
ลูกนั่นแพงกว่าลูกนี้อีกเด้
อืม
ลูกนี้ยังเดือนละสองพันกว่า เอาสามพันหนึ่ง
ลูกชายเห็นบ่ ลูกชายไง
อืม ลูกชายใหญ่หมื่นพู้น
ทนเอา ถ้ามีทุกคนเหรอพี่น้อง แต่ว่าโชคดีเนี่ยตัวหน่อย ก็แพ้ว่าบ่ค่อยได้ติดหนี้บ่ได้เป็นหนี้อิหยัง ออกจากงวดรถ
จักสิไปเป็นหนี้เฮ็ดหยังเนาะ ย้านอยากอายยามเพิ่นมาทวง ย้านบ่มีให้เพิ่นเนาะพ่อ
แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็ มี เพราะว่า
มีคือกันล่ะพี่น้อง
ประกัน จิปาถะ ค่าน้ำค่าไฟก็ธรรมดานี่แหละพี่น้อง
หนักเติบอยู่เดือนหนึ่ง
ค่าไฟเรือนตัวหน่อย
พันพู้นแหล้ว
เป็นพันพู้นเด้
ถ้าเปิดแอร์ ถ้าบ่เปิดแอร์ก็ เจ็ดแปดร้อยเนาะ
อืม บ่แม่นน้อยน้อยเด้อ ถามว่าใช้หยัง บ่ได้ใช้หยังเลยยามมื้อแลงค่ำมาเปิดไฟไว้หน้าบ้าน แล้วก็
ตู้เย็นมันหลายตู้
อืม
แล้วกระติกน้ำร้อนเราก็ต้องเสียบตลอด ถ้าเดือนใดใช้แอร์ก็แพงแหน่พัน พันกว่าบาท
คันหน้าร้อน เราก็ต้องจำเป็นเพราะว่า ลูกนอนบ่ได้เดะ ถ้าธรรมดาแพรวาจั่งซี้แพรวาก็เอาเอา
บ่
อากาศบ่ร้อนหลายแพรวาก็สิมานอนข้างนอก
ช่วงนี้ก็เปิดพัดลม
อืม
มันยังบ่ร้อนหลายช่วงนี้ ยามมื้อเช้ามันยังหนาวหนาวอยู่
จักหน่อยเมษา นั่งจั่งซี้มีแต่
เร็วเนาะ
ไอ อืมเร็วเด้
จักหน่อยก็วันเกิดเนเน่แล้ว
อืมปีหนึ่งเร็วเด้อ
จักหน่อยเนเน่ก็ได้สองปีละ เออ นางก็ใหญ่เป็นสาวแล้ว บ่อยากให้ใหญ่เลย
ที่ลูกชายข้อย คือนั่นใหญ่แท้ อีกปีกว่า
อดเอา ห่วยแซ่บซั่นบ่
แซ่บเสย หอยว่าแซ่บ เส้นเฮ็ดหน่อยโพด
มันเบิด
ไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า